กินยากูเคยกินยานแล้วขมอ,อ้วนหรอใช่กินข้าววันละสามจานแบบโอ๊ยมือนะ <c oughs> มือเย็นมือเย็นคือสามจาน <c oughs> ไม่ว่ารุนิจิภาวะแหละริงเลยกินเสร็จมื้กินกินกินนอนทีเท้าสั้นสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับพวกเรา <c oughs> ทีเท้าสั้น ก็คือวันนี้นะคะเป็นชุประสบการณ์แบบการดูแลตัวเองของพวกเราทั้งสาคนนะคะตั้งแต่เด็กจนโตว่าเราแบบว่าดูแลตัวเองยังไงก่อนที่เราจะแบบเราทำอะไรมาบ้างก่อนที่เราจะแบบโตมาได้ถึงขนาดนี้ก็คือที่เราจะพูดถึงวันนี้ค่ะก็จะมีเราจะพูดถึงปัญหาที่เราเคยเจอแล้วก็วิธีที่เราดูแลตัวเองช่วงที่แย่ที่สุดที่เราไม่ชอบกับช่วงที่ดีที่สุดที่เราชอบแล้วก็เออเราทําอะไรมาบ้าง ประมาณนั้นเนาะแบบหรือว่าอยากทําอะไรเพิ่ออมอ,อะไรประมาณนี้ค่ะกจะมา,าเมาเมามาแชร์แชร์กันทำมอหมอยผัดตับเล่นสาวค่ะท่แยีสุดอันนี้ก็คือเรา,าก็ไปหารูกเก่าๆมาเป็นช่วงที่แย่ที่สุดที่เราแบบรู้สึกว่าภาพแม่งดูไม่ได้เลยช่วงที่อยัเราเต็มเไม่ได้เลยก็คือช่วงปีสองเอ้ยก็คือหน้าตาแบบอ่ะไม่ได้แย่แม่อะไรก็คือ เรื่อยๆมาจนแบบไม่มีช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนเราปล่อยแบบไม่ดูแลตัวเองเลยแล้วแบบทั้งอ้วนทั้งแบบสิวทาค่ายแบบดำอะไรเงี้ยแล้วมันแย่มากๆ่ะคะจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูแบบเนี่ยค่ะแต่ไหวจริงอ่ะผีมากถูกคนแนบโอ้ยแบบเออัวก็ฟูอะไรก็คือเราไม่ดูแลตัวเองเลยแล้วก็มีช่วงอ้วนด้วยคือแบบกินน้ำพีนแต่นางตัอร่อยอะนีนนะคะอ้วนแบบนี้ด้วยนะคะแบบว่า แล้วก็ช่วงที่ชอบตัวเองก็คือช่วงที่น่าจะ2018อันนั้นจะเป็นช่วงที่เหมือนใกล้จะเรียนจบปโทแล้วแบบเหมือนใกล้จะวิทยาลัยที่คนจบแล้วเริ่มสดใสแล้วอะความรักช่วงนั้นก็เหมือนแบบดีมันก็แบบเหมือนไม่มีอะไรเครียดเลยอะเออเหมือนแบบสดใสไปหมดแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออน้ํากลับมา้อมกลับมาแบบผิวดีขึ้นอะไรดีขึ้นแบบเออก็แบบว่าเหมือน เริ่มโอเคมากขึ้นอะไรู้สึกว่าชอบตัวเองแบบช่วงประมาณนี้แต่งรุ้นที่แออแบบคุ้นอะไรดีแบบใส่อะไรก็ง่ายแบบสวยไปหมดจ้าแบบรู้สึกได้อันนี้เออแบบคือแต่งตัวยังไงก็ได้แบบก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี้ยแล้วก็เออมันจะมีช่วงอันเนี้ยก็เป็นปลายปลายสิบแปดที่แบบปญี่ปุ่นก็รู้สึกว่าแบบ เคยดีแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเหมือนไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็ดีอะเหมือนแบบถ่ายวีดีโออะไรอย่างเงี้ย mm hmm. ก็รู้สึกว่าแบบเออหน้าใสจะทะเลหรือไปอะไรอย่างเงี้ยก็งันรู้สึกว่าแบบผิวผิวดีโอเคมากมช <c oughs> ก็ช่วงที่ไม่ชอบไม่ชอบตัวเองก็คือช่วงท <t> ีสีเพราะว่าเครียดรุ่ยอกหักด้วยแล้วก็มันก็เลยทาให้เราแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับแบบเครียดง <t> านอีกอะไรเงี้ยค่ะ <t> จ,จากที่ใจง่ะเป็นคนผอมอยู่แล้วแล้วคือผิวหน้าก็คือแบบว่าไม่แบบว่าเออเนียนใสอะไรอางี้มันก็จะยิ่งโซมเพราะแบบประกอบกับการแบบไม่ได้นอนไม <t> ่ได้พักผ่อนเครียดเครียดงานด้วยอะไรเงี้ยก็คือโคตรต่อก็คือน้ำหนักลงไปแบบว่าส5อสไรห้าอะไรเงี้ยเลยคือ มีมีเด็กควออยู่ข้างๆนะรูปคู่กับเพนมาค่ะอันนี้อันนี้รูปคู่กับเกรซนี่เขามีรหารูปคู่กับเพื่อนมาใช่แล้วก็มีอีกตอนนึงคือตอนนั้นอาหารรูปไม่ได้แล้วคือตอนนั้นเราเด็กมากคืออายุประมาณสิบสี่ก็คือเหมือนตอนนั้นอะเริ่มมีประจำเดือนแล้วสิวมันก็จะแบบมาฮอร์โมนก็คือตอนนั้นรับรับเตะไม่ได้เพราะว่าเราเคยหน้าใสแล้วเราก็มร่มีสิวแม่ก็พาไปหาหมอคลินิกนีเลี้ยงก็เลยแบบไม่ไปหาหมออีกเลย ก็เลยแบบว่าปล่อยปะละเลยก็ตามตามมีตามเกิดแล้วแต่เป็นคนขี้เกียจด้วยอะไรอย่างนี้ส่วนช่วงที่ชอบตัวเองที่สุดก็คือปี3กับช่วงที่เรียนจบใหม่ๆปี2ปี3กับเรียนจบใหม่ๆมึงชอบตัวเองอะกูอะไม่ชอบตัวเองแบบเยอะเลยก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าเพิ่งถอดเหล็กอะไรอย่างเงี้ยสวยนะแบบว่าฟังก์ก็จะแบบเข้ารูปแบบก็รูปกับเกลียเรียนเรียนเรียนใช่โอเคก็ประมาณนี้ก็ช่วงนั้นก็ นั่นแหละก็ไม่เคยเครียดเรื่องเรื่องงานด้วยเรื่องเรื่องงานแฮปปี้เหมือนกับว่าพอสุขภาพจิตดีอ่ะนี่สุขภาพกายเราก็จะมีกรส้วความเครียดมันมีผลกับตัวเราเองใช่ไหมใชว่าไม่ชอบตัวเองช่วงมัธยมอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบเราควรจะสนใจใช่ไหมแต่เราแบบว่าฝาดใส่น้ำมัธยมมันติดกระตูนอะไรเงี้ยอ่านกระตูนนู่นนี่นั่นก็จะแบบออกมาสภาพนี้ด้วยความเด็กอ่ะอ้วนอ่ะตรงแก้มมันจะแต่เกย์แต่เกยคือไม่รู้อะไรเลยเหมือนตัวก็อาจะมีความแบบ อาติดนิดนึงอะไรนิดนึงนะวมอก็นมอปลายอะถ้าอีเก้นคือแบบไม่ทำเลยไม่มีอะไรบนใบหน้าเลยอ่ะเอหัวก็ฟูคือหูหัวแบบแทบไม่มีเลยอ่ะเรายังไม่เข้าใจคำว่าสวยงามตอนนั้นอก็คิดว่าดูดีแล้วนี่น่าจะปีสองด้านมืดก็คือปากมันจะดูหนาๆเพราะเรามีเหล็กในปากเอออะไรเนี่ยคือแบบ รูปเผ่อเพื่อนถ่ายอะนีก็คือเป็นรูปแท็กแหละพี่ชีพรูปมากหัวก็ไม่หวีอีกแล้วเออด้วยสายที่เราเรียนเนาะงานจนอะไม่ค่อยได้นอนจะบอกว่าเนี่ยเห็นเกียรตมาตั้งแต่ปีหนึ่งมันเหมือนคนท้องสัญญากรรมอะเหมือนคนละคนแต่ความจริงมันแบบไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้นอีสองช่วงที่เราชอบตัวเองเออเออช่วงแรกอะก็คือช่วงปีสี่ไปอุกมาพายจิกไปไหนอะหวีผมแล้วค่ะทุกคนเราหวีผมแล้ว เออแต่ดูสวยขึ้นเออมันดูดีขึ้นเลยแค่เราแบบคงหน้าฉัดกลับมาดูแลสีผมผอมลงและดัดฟันจะแบบชัดขึ้นเรอรู้เลยแบบ่มันมีนดีเองแล้วอยากรูปก่อนก่อนก็คือแบบดูเป็นเด็กเนี่ยขนาดแบบแต่งหน้าเลยเนาะรู้สึกว่าเราชอบตัวเองเลยเหมือนกูอะแต่งหน้าน้อยแต่แต่งรูปเยอะๆช่วงที่สองที่เราชอบตัวเองมันคือพึ่งประมาณปีที่แล้วเองช่วงมีเงินที่จะดูแลตัวเองเฮ้ยนี่สวยนี่สวยแต่อันนี้เรามีเคล็ดลับด้วยเราจะบอกว่าเราทำยังไง สิวเรื่องผิว <ù S 1> คือจะบอกว่าพื้นฐานเป็นคนผิวหน้ามันแล้วก็แบบเป็นคนมีสิวอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็เป็นคนขนเยอะอืม <ừ. S 1> เออแล้วก็เป็นยังไงเดียบเป็นคนที่แบบว่าผิวไวต่อแดดแล้วก็ผิวเป็นเป็นแผลแล้วก็จะแบบหลักสัยากอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงหัวผอมมากเออแบบแต่จะบอกว่าร่างกายเป็นอย่างงี้ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยเออผอมมากก็แบบพยายามกินเยอะมันก็แบบไม่ได้อ้วนขึ้นแต่ก็นริงๆก็กินน้อยแหละ ตอนเี้ก็มีปัญหาเรื่องฟันก็คือฟันเกมากอะไรอย่างงี้อเพนอ่ะเพนตก่อนนะก็คือหมายถึงว่าของเพนตะเรื่องน้ำหนักเป็นปัญหามากตอนนั้นมันออกหน้าจากเมียเมื่อก่อนก็คือฉายาคือน้องเมียอะไรอย่างเงี้ยแบบไปออกตรงเนี้ยจนทําให้จากเดิมที่เราเป็นคนดีดังอ่ะกูไม่ได้ทาดังอะไรอย่างเงี้ยเว้แต่พอมันมาจุกนตรงเนี้ยมันทําให้ดังเราหัยจมูกหรอ่อยจะจมูกหรือไม่มีเอากลัมันออกหน้าใช่เม็นออกน้ำออกหน้าหมดเลยแล้วแบบกลายเป็นแบบคนแบบเอาจมูกหายตาก็ไม่ชัดไม่เป็น ตาไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออเอาผิวผิวทําคายเนาะแบบเอาตัวเองไปอยู่กับกิจกรรมเยอะๆแบบตากแดดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผิวเรามันแบบเอาเป็นตุ่มเป็นแพนูน่นแพนี่คือเป็นแบบก็ลายอะ่ะก็แบบเออก็ไม่ได้ดีคือเรื่องผิวเราไม่ได้ดีอยู่แล้วแล้วเรายังไม่ดูแลอีกอะ่ะน้ำหนักพอะเราเป็นคนกินเก่งกินเก่งมากๆคือทุกคนจะบอกว่าเทียบกับไอ้ที่เรากินไปกับน้ำหนักเราอ่ะมันก็โอเคแล้ว <c oughs> ว่าเรากินแล้วใช่เพราะเรากินเยอะมากแต่ก็ ไม่เคยหนักเกินแบบถึงเลขหกมากอย่างตอนเราให้โยม่ะเรากลับบ้านไปอะเรากินข้าววันละสามจานแบบอมือนะ <laughs> มือเย็น <laughs> มือเย็นคือสามจาน <laughs> ส่วนปัญหาอือ่นจะเป็นปัญหาที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมันติดตัวมันต้องจะเกิดอย่างเช่นขากันไกรเราเราจะแบบหน้าเบี้ยวนิดนึงใช่เคยเอ็ <laughs> กซเรย์ก็คือเป็นกระดูกเออขากาันไกลกระดูกฝ่อข้างไม่เท่ากันทให้หน้าเหมือนแบบเบี้ยวอะไรเอียงไปข้างหนึง่งเออแต่ผิวหลักๆถ้าจะมีปัญหาก็คือดำง่ายเหมือนกันต่อต่อแดดกัน อันนี้จะบอกวิธีที่ผิดก่อนนะคะก็มีจุดหนึ่งที่เราอยากกวนขึ้นมาแล้วก็ลองทําแล้วคือกินแล้วนอน <c oughs> คือแบบกินแล้วนอนเลยค <c oughs> นละรยอนป่ะกินเสร็จไม่กินกินกินนอนประมาณเกือบเดือน <c oughs> เป็นกดเ <c oughs> ลยอะเราคือแบบทรมานมากสาบานกับตัวเองว่าชาตินี้จะไม่เป็นกดน <c oughs> อะไรแบอีกแล้วอ,แบบอย่างเรื่องผิวหน้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ดูแลเต็งมากเพราะอย่างที่เล่าไปนะว่าเคยไปหาหมอแล้ว คิดหนี้เลี้ยงเออก็เลยแบบพอเนี่ยพอทํางานเริ่มเริ่มมีเริ่มมีเงินหาเงินได้ก็ตัวเองก็เออซื้อส, <ะ S 2> สกินแคร์ <สะ S 2> เออื้อสันต์นี่คือก็ไม่หาหมออยู่ดีนะว่าเออมันก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังแบบว่าไม่ได้เห็นผลปุ๊บอะไรเงี้ยลองเข้าใจด้วยอายุด้วยผิวหน้าด้วยแบบก็รบหน้าเราเป็นยังไแต่มีปัญหามาเป็นสิบปีเราจะมาแบบภายในสองสามปีมัน็ไมุ่ดขุ่ยยากอะไรอย่างนี้ล้วช่วงนี้ชอบเองที่สุดอันนี้คือแบบช่วงนั้นคิดว่าตัวเองทำตัวยังไงถึงแบบชอบตัวเองช่วงนั หรือว่าสภาพจิตใจแฮปปี้แบบไม่เครียดสภาพจิตใจแฮ<บ>ปปีป้ด้วยแล้วก็คือปัญหาผิวหน้าก็แบบไม่ได้ดูแลอะไรมากแต่ว่าเรื่องผิวอ่ะก็จะแบบทาครีมกินวิตามินแต่เรากินแค่ช่วงนึงนะแล้วพอทาครีมอ่ะไอครีมที่มันจะช่วยผิวเราขาวมันก็จริงทาให้ขนเอยยาวอใช่แบบก็จะมีครีมที่แบบว่าเคมว่าขาวอะไร่เงี้ยพอทาแล้วขนมันยาวเราก็เลยเลิกทาเพราะเราไม่ชอบเท้ขนยาวโอเคประมาณนี้ประมาณนี้แเรวของเพจน,นะคะอ่านเรื่องน้ำหนักก่อนผิดก่อนนะผิดอันแรกเลยก็คือกินยา กูเคยกินยาควะคอ้วนใช่มึงมันลดลดจริงจริงแต่มันโซมแบบหน้าโซมแบบน่ากลัวมากแล้ว่าเป็นลมแบบหมายถึงว่าแบบเฮ้ยเราจะรู้สึกแบบว่าเราไม่มีแรงเราจะแบบปวดหัวทุกคนแบบสักประมาณปีนั้นแหละปีสามปีปีสองปีสามพี่แม่ไม่ไหวนะสิบเอกะยี่สิบอายุอะไรเออแล้วตอนที่มันลดแล้วมันโยโย่นั่นแหละแล้วพอหลังจากนา้นังเหรอเออแล้วมีวิธีอันหนึ่งพี่เพิร์นแบบพี่เราอ่ะช่วยแบบอยากให้อยากให้เราลอง ก็แบบว่าเออกินครีมไหมแบบครีน <clean S 2> ไปเลยนะไม่กินแป้งไม่กินน้าตาลแบบไม่กินขนมเลยนะให้กินครีนแบบมีแตบบ่ผากกับแบบอะไรที่แบบต้มๆห้ามกินทอดอะไรอย่างเงี้ยให้ให้แบบทำอย่างั้นะพอกินคลีนอ่ะน้ำหนักอ่ะเดือนหนึ่งนะมึงกูอดทนแบบไม่ยอมกินขนมซึ่งกูเป็นคนชอบขนมกรุบกบมากแบบทํามาเดือนหน,นึ่งอ่ะน้ำหนักลดไปแค่โลเดียวแต่สิ่งที่เห็นชัดคือผิวผ่องมากแบบอยู่ๆแบบเฮ้ยผากไงกินแต่ผากแบบเออแล้วผิวอ่ะผ่องแบบก็เลยแบบ เออแม่งผักกับผลไม้มันคือเรื่องจริงเพราะว่าประโยชน์แต่แล้วมันก็ส่งออกมาคือทางผิวนะคะทุกคนแต่แบบน้ำหนักก็คือลดไปแค่โลเดียวก็คืออ่ะไม่ประสบความสำเร็จอีกจากทีที่ถูกซึ่งอ่ะถ้าให้สรุปเลยก็คือเดินเยอะเยอะเรื่องกินอ่ะกินจุกจิกกับอ้วนจริงแต่ว่ามันนี่นี่ว่าที่ตัวเองขอได้อ่ะกินจุกจิกก็ไม่ได้หายไปนะแต่มันเหมือนบาลานซ์ให้อ่ะเหมือนบางบางทีอ็หนักเช้ากับเที่ยงเลยอ่ะบางทีเย็นเราก็ไม่ค่อยได้กินนั่นแหละค่ะก็เลยแบบว่า เออก็ตอนนี้ก็เลยแบบทรงตัวได้แล้ว,ลวก็แฮปปี้ก็พยายามแบบเออดูแลตัวเองไม่ให้แบบกลับไปอ้วนผิวหน้ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากเรื่องผักคนละกัอันนี้นี่ว่าจิงแบบช่วยช่วยจริงๆนะเออแบบรู้สึกว่ากิกนได้แล้วก็ปัญหาอะไรอีกเรื่องขนขนก็คือเลเซอร์ตอนตอนแรกอะเนี่ยก็ไปเลเซอร์ชวนเก๋ไปเลเซอร์หลักหลายกันด้วยแบบเหมือนเออแล้วพอดีก็มาบอกต่อมาใหม่ใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าเลเซอร์หลักหลายกันหมดเลยซึ่งหลากหลายเราก็แบบ <laughs> คลินิกเยวกันเลย <laughs> แล้วมันเป็นความฝันฝันของเราตลอดก็ะเราเป็นเด็กมีขนมากล้วขนปูใช่แล้วกูแบบว่าอยากให้ขนปูอะนึกถึงหมาแล้วกูแบบว่ารู้สึกว่าอยากให้ผู้มีตังเมื่อไหร่นะแบบไม่ใช่คำว่าขนดกขนปูนึกถึงหนึงห้าแบบเป็นหมาคูเดนแล้วขนดุดเออถ้าผู้มีตังแบบเมื่อไหร่นะ กูจะกำหนักขทั้งตัวมึงว่ามึมันมันแบบจะำได้ว่าเพจนเคยบอกใช่แบบว่ากูจะเอาขนออกหมดทั้งตัวเลยแบบกูเอาหรืออิ่มก็เลยแบบว่าทั้แขนทั้งแขนนะะทั้งขาเอาแล้วก็แบบว่าทำตหลังไปเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือผมแล้วแหละไม่เออผม เวลาคุยโดนผับชอบบ่นว่าผมกูเยอะเหลือเกินผม<อ> <ๆ S 2> กูมันก็เลยเห็นมึงเล่นเสื้อผมไปเลยผมเยอะไปเออแต่ว่าอันนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแฮปปี้แล้วได้ทำทั้งตัวแล้วก็แบบออค่อยๆไปเธอก็เคยดัดฟันด้ยใช่ไเออฉันดัดฟ,ฟ,ฟันฟันซีเล็กพอใส่เหล็กแล้วใช่ไหมเหมือนยายทุกคนเออเนาะเขาไม่ีประสบการณ์แบบจัดฟันน่ารักตั้งน่ารักกันนี่แบบด้วยความเป็นคนที่แบบอารมณ์ออกได้อีกใช่ไหมโกรธเอ่ยชอบเอ่ยอะไรเอ่ยเล่นใหญ่หมดทางสีหน้าแบบบางทีแบบ ไม่ทันพูดอะไรนะทุกคนรู้แล้วว่ารู้สึกยังไงพอหน้าออกหมดเลยแบบหน้าเป็นคนออกง่ายมากที่นี้ยผลิตาม,มาฑก็คือตีนกาแบบอันนี้เริ่มฉีดครั้งแรกน่าจะยี่มภาพก็จะฉีดแค่แบบช่วงนี้<ม>ก็คือเน้นตีนกาแล้วปีหนึ่งอ่ะเราจะฉีดแค่ครั้งหนึ่งเพราะจริงๆอ่ะเอ่อบริโภมันน่าจะประมาณหกเดือนทั้งอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าไม่อยากให้มันติดเข็มเยอะขนาดนั้นก็เลยแบบว่าพยายามดึงดึงมันแบบเหมือนเออปีหนึ่งแค่ครั้งหนึ่งเพ็นพูดจนลืมลืมหมดเตงไปแล้วโอ้เรื่อง้หักใช่เพ ผิดๆก็เคยถ้าเล่าต้องตกใจแน่เลยอะสม,มัยมัธยมเนาะแบบเล่นอินเทอร์เน็ตแต่วิธีหนึ่งเขาสึกว่าอุยดูแบบได้ผลแน่เลยอะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอาสมองส่วนไหนคิดซื้อที่แลบมาแรบพลาสติกอะออแล้วก็เอาพริกไทย บทกับวาดหางจอระเคสทาทาตัวแล้วก็แล็บตัวเองเว้ยแล้วก็พอแล็บตัวเองใช่ไหมแล้วก็ออกกําลังกายอยู่ในห้องออกําลังกายแบบง่ายๆมันร้อนมากโอ้ดูร้อนได้ผลไหมก็คือไม่ได้ผลอะไรเลยไม่เพราะว่าตอนนั้นก็คือไม่ได้ควบคุมอาหารอะไรเลยก็คือที่บอกว่ากินข้าวมื้อเย็นเนี่ยคือสามจานไม่พอรู้นิดสิพอมาแล้วจริงเลยกินไม่ได้แหละกันได้แบบแบบเอนโง่ใช่ไหมพอขึ้นมาแบบมหาลัยก็ตีหนึ่งเป็นรีบมันเลยได้ออกกําลังกายไงน้ำหนักลด เออจนมาถึงตอนที่เนี่ยลดเป็นเหลือเลขสี่ใช่ไหมน่าจะเป็นเหมือนสุขภาพจิตหรว่ามันไม่ดีอะเพราะเรืมนีม้มาสองพันจินใช่กินอะไรเข้าไปก็ไม่อ้วนขึ้นเลย<ม>แล้วเห็นว่าน้ำหนักเราจะคอนโทร,รยาา่างช่วงนี้คือเราโอเคเริ่มมองเห็นน้ำหนักตัวเองก็คือใช้วิธีว่ากินแค่อิ่มเราจะติดนิสัยแบบกินต่อให้อิ่มแล้วแต่รู้สึกว่าอร่อยกินต่อกินแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มอิ่มแล้วพอเริ่มอิ่มเราหยุด เออแล้วกรู้กว่าเอ้ยมันก็เวอร์น้ำหนักเราช่วงนี้ก็คือ <Okay. S 2> ไม่ได้เออโอเคไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงขนาดนั้น mm hmm. ตัววิธีที่บอกว่ามีช่วงที่เราชอบตัวเองรู้สึกว่าผิวดีช่วงนั้นก็น้ำหนักก็โอเคน้ำหนักก็คือประมาณนี้แหละราวอาจจะผอมกว่านี้ราวีวเรางดน้ำตาหลังหกโมงเย็นอุ้ยนี่ง่ายทริคที่เขาจะบอกคือน้ำตานะมันจะเป็นตัวที่ที่เคยอ่านมาะนะมาทำ mm hmm. ให้เราแก่แล้วผิวเทียวแรกเลยผิวดีอย่างที่สองคือหุ่นดีรู้สึกได้เลยว่าหุ่นดีไม่ดีแบบผ ก็ไม่ได้เฟิร์มเพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายนะส่วนนเเกิออแค่ว่าไม่ได้ดูแบบมันไม่ได้ดูบวมอะไรเงี้ยผิวผิวเราเป็นคนที่หลักผิวตัวเองมากนี่แบบวิธีดูแลผิวของเราอ่ะเราไม่อาบน้ำุ่นอาบน้ำุ่นเลยทุกวันเนี้ยกดอะไรนะเครื่องทำน้ำุ่นที่ห้องอ่ะกดลดจนมันแบบลดไม่ได้แล้วอ่ะกูนี่เกือบเกือบแพ้แล้เพิ่มไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าผิวแห้งจริงใช่ใช่ผิวแห้งแค่แม่งน้อผิวแห้งมากช่วงนี้เลยแบบปาร์โคอสออก ประคมอะไรนะน้ำมันมะพร้าวอ่ะเราใช้ที่แบบมันจะเป็นมันจะไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวแต่มันเป็นเจลมะพร้าวใช้ทุกวันเช้าเย็นเพื่อความชุ่มชื้นของผิต่ำๆเลยผิวเราอบางเราไปทำยังสักคิ้งสิ้งไิเออแต่ว่าเราฝึเป็นแบบธรรมชาติใช่ถ้าบางบางคนอ่ะเขาจะดูไม่ออกเลยเพราะว่ามันจะเป็นเส้นๆเลยสักปากด้วยแล้วเราด้วยความเราเป็นคนปักซี่ปะกดำตอนตอนสมัยเรียชอบโดนเพื่อนล้อว่าเป็นคุเลี้ยว วัตถุที่ดงที่สุดในโลกคือปาอีเก้ิจริงหรอจริงตอนนั้นเราถแล้วก็ไม่ด้ันเาแต่มันสีมันไม่ค่อยมีสีนั่งกินข้าวอยู่เงี้ยคนอื่นคือแบบริดหลุดหมดแล้วก็คือแคมปีปิ้งอดใช่แล้วก็เออจัดฟันเออคือทั้งหมดเลยเหยิรนซ้อนเกครบเลยในปากเนี้ยมันก็คือพอดัดฟันอ่ะมันก็ดีขึ้นเลยหน้าหน้าแต่ตอนแรกที่แบบมันหน้ามันกลมอ่ะ เออเราคิดว่ามันน่าจะเป็นพอเนื้อแก้มตรงนี้หายหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเพราะเราผอมลงด้วยเหมือนเพนใช่ผอมลง,มลงจัดฟันแล้วแบบเออฟองหน้ามันชัดขึ้นมาเลยดูดีขึ้นจมูกก็ชัดขึ้นโอเคประมาณนี้ประมาณนี้นอโอเคค่ะก็ประมาณนี้น้องก็อยากจะแบบว่าเหมือนบอกทุกคนว่าแชร์ลิงแหละ จริงมันก็มาแชร์แชร์กันหรือแบบทุกคนก็มีแบบไอเดียว่าเฮย้ยถ้ามีปัญหาแบบนี้ก็ทําแบบนี้สิอะไรอย่างงี้ก็ก็บอกเราได้นะเราก็อยากแบบอยากรู้เหมือนกันหรือวิธีไหนที่แบบรู้สึกว่าที่เราทาอะจริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เวิร์กมันยังผ<อ>ิดอยู่อะไรเงี้ยก็บอก,บอกได้เตือนได้เลยอย่างนี้จากเราคิดว่าเราก็ผ่านวิธีที่ผิดพลาดกันไปเยอะเอ้วก็อยากบอกเออพี่ไทยมาแล้วตัวเองเนี่ยไทยก็เลยแบบว่าอันเนี้ยพี่ก็กินแล้วนอนทั้งคืน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็คงจะยาวมากๆแล้วนะคะมองมามองมอยกันมันมากต้องขอบายบายทุกคนก well ันไปก่อนนะคะไว้มาเจอกันอีกนะคะก็อย่าลืมเจอกันทุกวันเสาร์เวลาค่ำๆนะคะใช่มาดูพวกเราด้วยนะคะหรือว่าเราสนุกสนุกแล้วก็ทานข้าวไปด้วยกันได้ใช่เอาคิดทุกเสาร์เลยค่ะใช่ก็ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราหรือว่าอยากมีอะไรแนะนำก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะคะเเจอกันใหม่นะทุกคนบายบาย